ทำไมต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์มอเตอร์ตัวเดินรถขุดยันม่าทุกๆ 250 ชั่วโมงมาดูกันครับ 1. อย่างแรกเลยคือรักษาประสิทธิภาพการทำงานของระบบมอเตอร์ตัวเดิน เพราะน้ำมันเกียร์ที่ใช้ในมอเตอร์ตัวเดินมีหน้าที่ลดการเสียดสี และลดความร้อนในระบบเมื่อใช้งานรถขุดไปนานๆน้ำมัน จะเสื่อมสภาพทำให้ความสามารถในการหล่อลื่น ลดลงส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานของชุดเกียร์มอเตอร์ตัวเดินน้อยลงเช่นกัน เหตุผลต่อมาคือสามารถลดการสึกหรอของชิ้นส่วนภายในได้ เพราะหากน้ำมันเกียร์เสื่อมสภาพจะเกิดการสะสมของสิ่งสกปรกเช่นฝุ่นโลหะหรือคราบเขม่าจากการเสียดสีสิ่งเหล่านี้จะเพิ่มการสึกหรอของชิ้นส่วนภายในเร็วยิ่งขึ้น ป้องกันความเสียหายร้ายแรงได้ เพราะถ้าหากว่าน้ำมันเกียร์ไม่ได้รับการเปลี่ยนถ่าย ตามระยะเวลาอาจเกิดความเสียหายที่รุนแรงต่อมอเตอร์ตัวเดินเช่นการสึกหรอของเฟืองภายในได้ ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมหรือเปลี่ยนใหม่ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์อย่างสม่ำเสมอช่วยให้ระบบทำงานได้อย่างราบรื่น และลดโอกาสเกิดปัญหาในระยะยาว ซึ่งประโยชน์ที่จะได้รับนั้นนอกจากเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานของตัวรถขุดแล้ว ในระยะยาวลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงได้ครับผม ขอฝากรถขุดยันม่าด้วยครับ สอบถามข้อมูลอะไหล่ยันม่าได้ที่ยันม่าศูนย์สงขลา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยันม่าศูนย์สงขลาทุกช่องทางด้วยนะครับ หรือโทร 0745368897 ยันม่าศูนย์สงขลาสวัสดีครับ